สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นจากวานนี้ เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ 32.384 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วน โดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 4,071.50 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 99.596 จุด ด้านกองทุน SP ดาวไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โดยทองคำได้รับแรงหนุนหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลตัวเลขการจ้างงานที่อ่อนแอส่งผลให้ตลาดนะคะเพิ่มความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมประจำเดือนธันวาคม ล่าสุด CME Group บ่งชี้นักลงทุนให้น้ำหนัก 50% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ในการประชุมวันที่ 9-12 ธันวาคม ซึ่งเพิ่มจากวันก่อนหน้าที่ให้น้ำหนักเพียง 46% ขณะที่ตลาดนะคะต่างมุ่งความสนใจไปที่รายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงิน FOMC ของเฟดช่วงเวลาประมาณ 02.00 น.หรือเช้าตรู่วันพฤหัสบดีตามเวลาไทย และถ้อยแถลงของสมาชิกเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป และตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ซึ่งเป็นตัวกำหนดทิศทางนโยบายการเงินในระยะถัดไป ขณะที่วันนี้นะคะติดตามการอนุญาตก่อสร้างบ้านการเริ่มสร้างบ้านประจำเดือนกันยายนดุลการค้าประจำเดือนสิงหาคม แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 4,061 ดอลลาร์ 4,047 ดอลลาร์ 4,031 ดอลลาร์ 4,011 ดอลลาร์ 3,997 ดอลลาร์ 3,981 ดอลลาร์ และ 3,967 ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 4,082 ดอลลาร์ 4,097 ดอลลาร์ 4,113 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 4,125 ดอลลาร์ 4,138 ดอลลาร์ 4,151 ดอลลาร์ 4,163 ดอลลาร์ และ 4,185 ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ บ่ายวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำ 12 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 12 ปรับบวกขึ้นมาอีก 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 700 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะแม่ออมสินก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ